กลางของโลกใบนี้ จบไหมครับ แต่นิ่งตรงนั้น เรียกรวมความทั้งหมดคือ static นั่นเอง งั้นพลังงานมันซ่อนอยู่ใน static ตัวนี้เป็นพลังงานที่ยิ่งใหญ่มาก พลังงานตรงนี้ลุงจะบอกว่าเป็นพลังงานที่บริสุทธิ์นี่เองครับท่าน จบนะ นี่พูดถึงหน่วยเล็กที่สุดแล้วนะกฎพระไตรลักษณ์ นะฮะ ทีนี้ไปพูดในส่วนที่มันใหญ่ที่สุดนี่ครับ ของที่สุดด้วยครับ ก็คือ Big Bang นั่นเองครับผม ฟังให้ดีนะ เมื่อกี้ได้ยินคำว่า อนัตตา นะครับ มีคนโทรเข้ามา มีคนโทรเข้ามา รับหน่อยได้ไหม รับหน่อยบอกมาได้เลย ใช่ นะ พอเวลาพูดถึงคำว่า Big Bang ฟังให้ดีๆนะฮะตัว Big Bang คือใหญ่ที่สุด ของที่สุดแล้ว ทำไม กฎพระไตรลักษณ์ ที่พระพุทธเจ้าให้ไว้กับชาวโลก มันจะไป เกี่ยวข้องอะไรกับ Big Bang ถึงบอกนะ มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายหรอกครับ นะ นะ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  ฟังให้ดีนะ อนัตตามันอยู่ตรงไหน ถ้าเอาคำว่า Big Bang เข้ามาพูดถึงกัน คำว่า Big Big อ่าได้แล้วเนี่ย ลูกฟุตบอลลูกนี้ อย่าคิดมาก จินตนาการให้ได้ ดวงดาวทั้งหมด ที่เห็นอยู่ด้วยสายตามองเห็นหรือว่าใช้กล้องโทรทัศน์ไปส่องทางใกล้ทางไกล ที่เขาไปเที่ยว ในอวกาศ ใช้กล้องอะไรฮับป้งฮับเปิ้ลของเขาเนี่ย ไปถ่ายภาพอะไรต่างๆนะมาให้เราได้รู้จักเรื่องของ จักรวาล เรื่องของ แกลเล็กซงกาแล็กซี่นู่นนี่นั่นสารพัด ที่ถ่ายเห็นทั้งหมดนะครับ ดวงดาวทั้งหมดก็แล้วกันนะ รวมอยู่ที่จุดจุดเดียว จุดนี้ เรียกง่ายๆคือลูกฟุตบอลก็ได้ ลูกโป่งก็ได้ จินตนาการให้ได้ครับ ว่า เฮ้ยอยู่ๆก็มีลูกโป่งลอยอยู่ล่องลอยอยู่ในอะไร ในอนัตตา แปลว่าอนัตตามันมีอยู่แล้ว อย่าลืมนะกฎพระไตรลักษณ์มีคำว่าทุกขังอนิจจังอนัตตานะครับ เพราะถ้าหากว่าพูดจาเกี่ยวกับกฎพระไตรลักษณ์ ต้องเอาคำว่าอนัตตาเข้ามาเป็นตัวตั้ง อนัตตามีอยู่แล้ว อยู่ๆไอ้เจ้าดวงดาวทั้งหมดก็คือดาวฤกษ์กันแล้วกัน ดาวฤกษ์อย่าลืมนะมีความร้อนกับมีแสงสว่าง อย่าลืมเป็นขาดเพราะฉะนั้นลูกโป่งลูกนี้ มีที่มันล่องลอยอยู่ใน อนัตตา อนัตตาคือความว่าง หรือจะบอกว่าพระนิสภาพสภาวะของพระนิพพานก็ได้ อ่า อ่า ภาษาพุทธะจะเรียกว่าปรมัตถสัจจะนะฮะ จริงเพียงสิ่งเดียวนะอนัตตา นะ มันล่องลอยตอนนั้นทั้งหมดจะรวมเรียกว่า คือลูกโป่งมัน big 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 คือมันใหญ่อะ big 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 ฟังให้ดีนะฮะ ในกระบวนการ ระหว่างทุกขังกับอนิจจัง ที่มันลุยกันอยู่ในท่ามกลางของอนัตตาเนี่ย เอาว่ามันลุยกัน มันขับเคี่ยวกัน พอเกิดขึ้นมาปุ๊บมันจะได้จะจะเล็กจะใหญ่จะสนใจ เป็นทุกข์ทันที เวลายืดยาวยืนนานเนี่ยก็คือเป็นอนิจจัง งั้น ลูกโป่งลูกหนึ่งที่มันล่องลอยอยู่ท่ามกลางของ ความว่าง ความว่างที่ว่านี้คือ space space ภาษาทางนักวิทยาศาสตร์ก็เรียก ก็คืออวกาศนั่นเองครับผม อวกาศกับอนัตตา ความหมายเดียวกัน โอเคนะ เอาคำว่าอนัตตาคำเดียวก็พอเพราะว่าเราอ้างถึงกฎพระไตรลักษณ์ ทุกขังอนิจจังอนัตตา ยืนให้อยู่ครับอนัตตาเรายืนให้อยู่ นะที่จริงมันมีคำเหมือนกันหมดประมาณสักหกคำคนไหนที่ฟังลุงบ่อยๆก็คงจะ เข้าหูบ้าง เข้าหูแล้วก็อยู่ในหัวบ้าง หรือว่าไม่เข้าหูก็ไม่เป็นไร นะมันล่องลอยอยู่ในท่ามกลางของอนัตตาหรือความว่าง ไอ้คำว่า ทุกขังกับอนิจจัง มันเกิดปุ๊บเป็นทุกข์อ่ะ อยู่นานปุ๊บก็สาสางกัน นะอนิจจัง จะบอกว่ากระพริบก็ได้ เกิดดับเกิดดับก็ได้เห็นไหม ความถี่ก็ว่าได้ แต่ทั้งหมดมันเป็นความร้อนเนี่ย อ่า มันเป็นความร้อน เพราะฉะนั้นคำว่าทุกขังเนี่ยมันแปลได้ทีคือความร้อนก็ว่าได้ ร้อนรนทนไม่ได้ก็แตกเปรี้ยงเป็นอนิจจัง นึกภาพออกไหมครับ ร้อนรนทนไม่ได้ แตกเปรี้ยงเป็นอนิจจัง จำลองเปลี่ยนจากลูกโป่งลูกนี้ มาเป็นขวดหรือแก้วก็ได้ นะ พอแตกเปรี้ยงก็แตกปุ๊บเศษแก้วก็กระจุกกระจายหมด ไอ้เศษแก้วที่กระเด็นกระดองไปนะก็คือดวงดาวทั้งหมดแหละที่เห็นทุกวันเนี่ย นะนะมันเป็นอย่างนั้นนั่นคือมาจากคำว่า Big Bang นั่นเอง เพราะฉะนั้น before Big Bang ก่อนที่มันจะแตก before Big Bang เนี่ยมันจะแทนแทนค่าเท่ากับ อนัตตาเมื่อกี้นี้ before Big Bang ความหมายเดียวกันกับ อนัตตา ความหมายเดียวกับค่าคงที่ ความหมายเดียวกับคำว่าปรมัตถสัจจะ ครับ ความหมายเดียวกันกับคำว่า the God the God คือพระเจ้า only นะ จะมีพระนามแล้วก็ตามแต่ที่มนุษย์พูดถึงกัน ก็คือคำว่าพระเจ้าพระเจ้าเนี่ย the God the God only เหมือนกันเป๊ะเลยพี่ สำหรับลุง ลุงบอกนั่นคือพลังงานที่บริสุทธิ์ครับท่าน เห็นไหม เห็นไหม หวังว่าคงจะ เก็ตอันนั้นนะว่า คำว่ากฎพระไตรลักษณ์พระพุทธเจ้าจะมาวางกฎนี้เอาไว้กับมนุษยชาติได้รับรู้ได้ มันเริ่มมาตั้งแต่บิ๊กแบงนั่นแหละ นี่ถือว่าใหญ่ที่สุดแล้ว จบเนาะ จบนะครับ ถึงแม้ว่า ฟังทัน แล้วก็ความความเข้าใจเนี่ย ก็ เอาฮาฟฮาฟกันแล้วกัน <laughs> สิ่งนี้มันต้องเข้าถึงอย่างเดียวเท่านั้นจึงจะรู้แจ้ง รู้โดยแจ้งทั้งหมด ถ้าเขาไม่ถึงไม่มีทางเลยนะครับ เอาเป็นว่า ลุงได้พูดตรงนี้ให้ ท่านในกรุณาคิดพิจารณาตาม นั่นแหละครับว่ากฎพระไตรลักษณ์นะครับ ย้อนรอยไปยังอนุภาคเมื่อกี้นี้นะครับ มันก็ เป๊ะคำนองเดียวกัน แต่ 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 อนุภาคเมื่อกี้ตัวคำว่านิวตรอนน่ะนิวตรอนนิวตรอน นิวตรอนตรงนี้แหละ ก็คือพลังงานที่บริสุทธิ์ถ้าเป็นภาษานะ ก็คือพลังงานที่บริสุทธิ์ ครับ ตัวนิวตรอนนี่แหละ ถ้าเป็นภาษานะ เห็นไหม ทีนี้ ไอ้เจ้าลูกโป่งเรียกอะไรก็ได้นะศูนย์กลางของลูกโป่งนะ มันก็เป็นพลังงานที่บริสุทธิ์ซ่อนอยู่ใน ศูนย์กลางของลูกโป่งเช่นเดียวกัน นี่ พอเวลามันแตกปุ๊บ ไอ้ศูนย์กลางของลูกโป่งปุ๊บก็มารวมกับภาพใหญ่เลย ภาพใหญ่ ก็ที่บอกว่า ปรมัตถสัจจะนั่นเองพูดคำเดียวนะครับ ปรมัตถสัจจะ ไม่ต้องไปต่อคำว่าธรรม ไม่ต้องต่อคำว่าปรมัตถสัจธรรมไม่ต้อง ปรมัตถสัจจะ กับสมมุติสัจจะดวงดาวทั้งหมดที่เห็น เป็นสมมุติสัจจะทั้งสิ้นโลกนี้ก็เป็นสมมุติสัจจะ ตัวเราก็เป็นสมมุติสัจจะ แต่ปรมัตถ์มันซ่อนอยู่ในตัวเราซ่อนอยู่ในศูนย์กลางของโลก ซ่อนอยู่ในศูนย์กลางของดวงอาทิตย์ดวงนี้ ซ่อนกลางอยู่ใน